ากว่าเป็นอย่างนั้นฉันก็คงจะไปจากเธอจะนอนก็ยังละเมอคิดถึงเธอคนเดียวทุกวันไม่รู้ว่าเพราะอะไรทำให้ใจคิดไปอย่างนั้น คิดมากไปนะเธอ แต่ฉันยังทำงานตั้งแต่จันทร์ไปจนวันเสาร์อาทิตย์ก็ยังมีเราเธอว่ามันน้อยไปหรือเปล่า หากฉันจะเล่าให้ฟัง ว่ารักที่มีเธอมากกว่าดาวที่ลอยบนฟ้าไม่น้อยกว่านกอินทรีและมวลแมลงในท้องนภา มากกว่าพื้นดินไม่เท่าเม็ดทรายบนชายหาด และถ้ามันยังคงไม่พอเอาทะเลไปรวมกับเขาให้มีทั้งแสงและเงาและอองดอกไม้ที่ไหนกันมีแค่เท่านี้โปรดเธอพิจารณา ที่ฉันต้องทำงานหนัก
ที่ฉันต้องทำงานหนัก
ไม่เคยคิดเลยจะพัก
ไม่เคยคิดเลยจะพัก
จะนอนก็ไม่ได้นอน
ไม่ได้นอนไม่ได้นอน
ที่อยากให้เธอนั้นสบายชอบไหม
Yeah เอาอะไรมาล้างฉันก็คงไม่ยอมต้องทำงานหนักไม่หลับไม่นอนเอาเธอไปเขียนลงไปในกองเพื่อให้เธอสบายนี่ไรก็ยอมหากเธอน้อยใจฉันจะเล่าอีกที
ร้องดัง
พร้อมกัน
ว่า
ว่า
รักที่มีให้เธอมากกว่าดาวที่ลอยบนฟ้าไม่น้อยกว่านกอินทรีและมวลแมลงในท้องนภา มากกว่าพื้นดินไม่เท่าเม็ดทรายบนชายหาด และถ้ามันยังคงไม่พอเอาทะเลไปรวมกับเขาให้มีแสงและเงาและอองดอกไม้ที่ไหนกันมีแค่เท่านี้โปรดเธอพิจารณา ไปเลย
อยากให้เธอช่วยพิจารณาคนคนนี้ที่มันธรรมดาที่ดันโชคดีและกันที่ได้เธอมาประดับประดาฉันอยากจะดูแลเธอให้ดีเท่าที่มีมันยังไม่พออย่าน้อยใจไปเลยคนดีรูปเธอที่มีฉันก็ตั้งอยู่ที่เธอฉันก็อยากให้เธอต้องมาอายแค่เขาทำงานแต่จังยาวจนไปที่ว่าน้อยละเพียงแต่เงินในเป๋าสาบานใจฉันโดนไฟเผาที่ทะเลาะกันบ้างก็ทนนะเธอสำหรับเธอที่คือสุดของใจตั้งใจเก็บเงินไปสู่ขอเธอไม่ว่าเธอจะเป็นของจะเป็นคนที่เธอจะดูแลเธอได้จะไม่มีกำลังอยู่กับเธอจะไม่มีสิ่งใดที่มาแทนเธอได้หรอกจะเป็นบ้านที่ไม่ทำลายก่อน
ไม่ว่า หากยังน้อยใจฉันจะเล่าอีกที ว่ารักที่มีเธอมากกว่าดาวที่ลอยบนฟ้าไม่น้อยกว่านกอินทรีและมวลแมลงในท้องนภา มากกว่าพื้นดินไม่เท่าเม็ดทรายบนชายหาด และถ้ามันยังคงไม่พอเอาทะเลไปรวมกับเขาให้มีทั้งแสงและเงาและอองดอกไม้ที่ไหนกันมีแค่เท่านี้โปรดจงพิจารณา
เออ
ขอเสียงให้เพื่อนผมหน่อยครับทอมมี่สิริโชค
สวัสดีครับ
ไป ไม่ได้ร้องเพลง กันนานมากเลย
ไม่ได้ร้องเพลงกับผมนานมาก
เอ๊
อ่ะ No no no
ยังร้องอีกเหรอ จะชวนคุยแล้วเนี่ย No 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 ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ทอมมี่สิทธิโชคครับผม
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ โอ้ตื่นเต้นมาก
ประกาศไปมีแต่คนมีคนคอมเมนต์คนทักมาเยอะว่าจะร้องเพลงนั้นหรือเปล่า
เพลงนั้นคือ
เพลงนั้นอ่ะเพลงเราเพลงนู้นอ่ะ
อ๋อ
ไม่ ได้นะครับวันนี้เพลงนั้นติดแกรมนะครับผมก็
เนี่ย ใช่ครับไม่มีโอกาสได้ร้อง
ครับผม
ติดแล้วนะ
ติดอย่าย้ำเยอะนะไปครับไป
ไม่มีเอียงไงฟังมอนิเตอร์ไม่ได้ยิน
อ๋อไม่มีเอียโอ้ยร้องเปล่าๆเลยก็จะบอกว่าเพื่อนผมคนนี้นะฮะ เพิ่งจะ เดบิวต์ไปแล้วเพิ่งจะเดบิวต์ไปปีที่แล้วเป็นศิลปินเหมือนกันนะครับผม
ใช่ครับผมก็ จริงๆมีเพลงล่าสุดที่แบบถ้าแฟนๆติดตามก็จะเห็นซิงเกิลล่าสุดของทอมนะครับก็ ชื่อเพลงว่า Mr. C เหมือนกันนะครับจริงๆจะบอกขอพูดอะไรถึงคุณทะเลอย่างนะครับ จริงๆจะพูดใน part ของการทำงานเนี่ย
ดราม่าหรือเปล่า
ไม่ดราม่าไม่ดราม่า ไม่จะบอกว่าทะเลนี่เป็นเพื่อนหนึ่งคนที่แบบผมรักมากนะครับในวงการบันเทิงนะครับก็ จะบอกว่าปัจจุบันคือที่ผมห่างหายกันไปนานมากแล้วก็ไม่ได้มาซ้อมดนตรีด้วยกันเลยแล้วก็ล่าสุดที่แบบไปฟังตอนที่แบบทะเลซ้อมในห้องซ้อมอ่ะ คือจะบอกว่าเขาคมมากแบบว่าร้องเพลงแบบ โหดขึ้นเยอะมากๆสำหรับการแบบเติบโตมาด้วยกันนะครับ
เฮ้ยอยากกินอะไรเพื่อนอยากกินอะไร
แบบว่าเหมือนเป็นเพื่อนกันจริงๆแล้วแบบว่าเราก็รู้สึกว่าเอ้ยภูมิใจกับเพื่อนที่แบบแม่งเก่งขึ้นจริงๆอ่ะแบบเห็นอย่างเห็นได้ชัดเลยจริงๆครับ
ขอบคุณครับก็ดีใจที่ได้กลับมาร้องเพลงด้วยกันอีกนะเพราะว่า
ครับผม
ช่วงหลังๆเราไม่ได้ทำงานร่วมกันแล้วเราเจอกันบ่อยอยู่ดีแต่ว่าเจอกันแบบไร้สาระมากๆเลย ไม่ได้เห็นแสงเดือนแสงตะวันเลย
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่
นะฮะก็
ปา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 ลงลงลง
อ๋อ ครับผม โอเคก็ฝากเวทีไว้กับทอมมี่กันครับผมเพราะว่าทอมมี่เขามีเพลงของตัวเองด้วย
ใช่ครับก็
เอาพีคอยู่ไหนพีค ไมค์ขึ้นมาบูลลี่ทอมมี่แป๊บนึงสิ
<laughs> คนดีจริงๆคนคนนี้ ก็เพลงล่าสุดซิงเกิลล่าสุดของทอมนะครับก็ชื่อเพลงว่า Mr. C นะครับผมก็ ถ้าใครที่เคยฟังเนี่ยก็อยากให้ร้องแบบช่วยกันร้องดังๆด้วยนะครับ ช่วยทำร้องด้วยนะครับ Yeah.
อยู่คนเดียวมาล้อเรา ทะเลมันเหงา อยู่คนเดียวกับความรู้สึก ข้างในมันลึก หากว่าตัวฉันเป็นทะเลพอรักใครก็โดนเขาเท ฉันไม่เข้าใจความทุกข์ใจพัดใครเข้ามาพอเขาดีแล้วเขาก็ลา แต่มันก็ยังดี ไม่ได้รักใคร แม้จะเป็นเวลาแค่ไม่นานฉันแค่จะไป ให้เธอได้พักผ่อน เมื่อเธอไม่เศร้าแล้วตัวเธอคงต้องไป เหมือนรอใครคนหนึ่งที่เขาจะไม่จากกันไปไหน อยู่ที่ทะเลไปประกาศฉันจะมีโอกาสเจอเขาไหม หากว่าตัวฉันเป็นทะเลพอรักใครก็โดนเขาเท ฉันไม่เข้าใจความทุกข์ใจพัดใครเข้ามาพอเขาดีแล้วเขาก็ลา แต่มันก็ยัง ที่ได้รักใคร แม้จะเป็นเวลาแค่ไม่นานฉันคือทะเล ให้เธอได้พักผ่อน เมื่อเธอไม่เศร้าแล้วตัวเธอคงต้องไป
ใต้แสงแดดมีเธอที่มาเจอกันความรู้สึกลึกลงไปแต่ว่าหัวใจมันคงเกยตื้นแต่สุดท้ายฉันต้องชอกช้ำแต่ก็ยิ้มชมชื่นแค่เธอโอเคลงเลและได้เริ่มขอบคุณที่มาเอาเวลามอบให้ฉันยืมคงไม่อาจจะลบลืมวันที่เราเคยได้รักแม้ว่ามันจะยากและฉันต้องกลับคืน
ที่ได้รักใคร
ที่ได้รักใคร
แม้จะเป็นเวลาแค่ไม่นานฉันคือทะเล
คือทะเล
ให้เธอได้พักผ่อน เมื่อเธอไม่เศร้าแล้วตัวเธอก็ต้องไป คงต้องไป
แล้วรู้ว่าเธอก็ต้อง ไป เอ้
เอ้
ย
ย
แม่ มีโอกาสได้เป็นเลซี่ล็อกซี่วันหนึ่ง <coughs> เพลงนี้มีชื่อว่า
Mr. C นะครับผมก็ชื่อเพลงว่า Mr. C ครับ
ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ Mr. C นะชื่อเพลงเพราะชื่อเพลงนี้เพราะว่าอะไรบอกเขาไป
ไม่รู้ก็เป็นเพลงแบบเกี่ยวกับทะเลไง
อ๋อผมนึกว่าคิดอะไรกับผมชื่อเพลง Mr.
เฮ้ย
C
เดี๋ยวนะแล้วคุณมาชงจิ้นเดี๋ยวผมไม่มีคู่เลยนะตอนนี้
ผมก็ไม่มีเหมือนกัน อะไรนะ ทะเลทอมมี่เหรอ โอ้ยฟ้าผ่านะ
ไม่ได้ไม่ได้
เออ ถ้าจิ้นกันจริงคงอายุไม่ยืน
ใช่
<laughs> ผมพูดเลยโอเคครับผมก็ยังไงก็ขอบคุณทอมมี่มากๆฮะ
ขอบคุณมากครับครับครับ
ครับผม อย่าเพิ่งไปไหนนะยังไม่หมดแค่นี้นะเออ เอ้เราทำอะไรต่อนะครับอ๋อโอเค มาอีกสักเพลงแล้วกันนะขอใช้งานกันหน่อย
ได้เลยฮะ
ป่ะ ไม่เริ่มแล้ว เองอะไรใช่ใช่ มา
ไรไรไรแต่บอกดูไรไรไร
แต่พอดูคลายคลายคลาย so you don't look into my eyes สบายตายตายตาย
สบายให้ตายตายตายจะบทผู้ไรไรไรจะเป็นเสือสิ้นลาย You look into my eyes สบายตายตาย
ฉันผ่านมาหมดแล้วฉันนี่โคตรจะสุดแล้วตอนนี้อยากจะหยุดแล้วมีเยอะมันวุ่นวาย เมื่อก่อนจะชวนนี่ยอมแต่เลิกหมดแล้วตอนนี้พร้อมเป็นเธอได้ไหมฉันขอร้องให้เธอเป็นคนแรกของน้องแน่
เมื่อตอนนี้อยากเธอยังรักพี่เลยนาฬิกาบอก10 โมงเช้ายังอยู่ในปาร์ตี้เลย พี่เคยได้มาพี่เลยแต่จะ
อยู่ในปาร์ตี้กัน
ไม่เอาแล้วนะที่เคยโย่
โอ้โอ้โอ้แค่ไม่ใช่เกเร
เธอจะใช้เกเรเอ้ยเดินมาเรียเป้เอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ใครเขาก็บอกว่าพี่ลุงกับสุขคนไม่ถึงการแข่งเกเอ้ยแต่พอเจอเธอเลยเบเบ้มองแล้วไม่อยากจะเดินเซ่
คงเรื่องการแข่งเก เอ๊ะ
อยากเป็นคนดีเพื่อได้เป็นใครสักคนอยากจะกลายมาเป็นคนที่โอเคเคยเป็นผู้ร้ายร้ายร้ายตั้งแต่ผู้ร้ายร้ายร้ายแต่มาวันนี้สวัสดีพ่อตาสวัสดีครับแม่อย่าบ่นร้องไห้ร้ายร้ายผมกลับตัวแล้วรู้ไหม
ตอนนี้
ฉันขอดูแลลูกสาวแม่จนวันตายตายตาย
อยากจะอยู่ที่เธอ บอกตัวเองให้พอไม่งั้นเธอคงไม่รอคงไม่รอคงไม่รอฉันอาจเป็นคนไม่ดีหรืออาจจะดีไม่พอแต่ให้เธอไปหมดแล้วเท่าที่มีเท่าที่มี
เมื่อก่อนแค่ใครใครใครแต่ตอนก็ดูใครใครใคร
You ลอง look into my eyes สาบานให้ตายตายตายแต่บท
แต่บทผู้ร้ายร้ายร้ายแต่ตอนนี้เป็นเสือสิ้นลาย You look into my eyes สาบานให้ตายตายตาย
ฉันผ่านมาหมดแล้วฉันนี่โคตรจะสุดแล้วตอนนี้อยากจะหยุดแล้วไม่อยากมันวุ่นวาย เมื่อก่อนเจ้าชู้อันนี้ยอมแต่เลิกหมดแล้วตอนนี้พร้อมให้เธอได้ไหมฉันขอร้องให้เธอเป็นคนตายข้างนอกแน่
เพื่อนบอกใครกูมีนะเฮ้ยเฮ้ยจะแกงลงไปไม่สนคนรอบข้างจะว่ายังไงมันไอรอนแกงกันที่เราจะไปตั้งแกงใหม่และสะสมบาเบียแล้วก็ไปนอกกอดเมียสาวสาวเลิกโดนเนี่ยเลิกเจ้าชู้จะไม่รู้ผมไปตามตอนนี้น้องหนูยังไม่เป็นเปิดใจนั่งกินผักที่มีในดี
ชุบเด้ชุบเด้ชุบเด้
ต้องหมดหัวไม่ต้องแรงถ้ามาได้สิเย่เมื่อก่อนอาจารย์ก็พูดต้องแต่ปัจจุบันนี้เป็นคนละคนเธอไม่ต้องลุ้นมาสามตัวบนของรหัสเฟซบุ๊กเธอไม่เชื่อชม
ที่เธอบอกตัวเองที่ไม่เธอคงไม่รอคงไม่รอคงไม่รอฉันอาจเป็นคนไม่ดี เงินดีไม่พอแต่ให้เธอไปหมดแล้วเท่าที่มีเท่าที่มีมา
แต่ก่อนดูใครใครใครคนอยู่ลง
Look into my eyes สาบานให้ตายตายตายเลยบทผู้ร้ายร้ายร้ายตอนนี้เป็นเสือสิ้นลาย Look into my eyes สาบานให้ตายตายตายไป ฉันจะลง
เธอจะผิดสัญญาฉันไม่อยากพูดมา
ฉันจะเอาให้ตายตายตาย
เงินเดือนที่เธอเอาไปให้หมดเลยมีค่าให้ที่เธอเอามาให้หมดเลยอยากได้สตาร์รองเท้าที่พี่จะเปลี่ยนเงินสดเลย
อยากได้กุญแจกุญที่ให้เธอเอาไปให้หมดเลยเมื่อก่อนเคยคลายคลายคลายแต่ดูคลายคลายคลายจนอยู่ลอง look into my eyes สาบานให้ตายตายตายแต่โดนผู้ร้ายร้ายร้ายตอนนี้เป็นเสือสิ้นลาย You look into my eyes สาบานให้ตายตายตาย Yeah
มา yeah yeah
Yeah yeah โทรุทอมมี่อ่ะ
ทะเลทะเลทะเล
Yeah ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอเสียงเพื่อนอีกรอบได้ไหมครับผมโทรุกับทอมมี่ครับผม ขอบใจมากจ้ะ
แค่นี้เนาะไล่กันเลยเลย
ยังเรา รอถ่ายรูปกันก่อน ว่ากันว่ากัน ถ้าไม่รีบนะ
เดี๋ยว
อ๋อ อะไรนะ คุณบอกคุณจะพูดอะไร คุณอยากพูดอะไร
จะบอกว่าเดี๋ยวผมติดธุระนะครับเดี๋ยวผมต้องรีบไปแล้วนะครับ
อ๋อ ก็ทอมมี่ขอตัวนะครับผมก่อน
ครับขอตัวนะครับทุกคนสวัสดีครับเจอกันนะครับฝากเพื่อนด้วยนะครับสนุก
ยังอยู่ยังอยู่ ทอมมี่ก็เจอกันอีกทีก็5 ทุ่มเที่ยงคืนเลยเนาะ อะไรนะฮะ
ถ่ายรูปกันก่อนถ่ายรูป
อ๋อ ได้ครับ คุณไม่คิดจะถ่ายรูปกับเพื่อนเลยอ่ะเดี๋ยวนี้ ฮะโอ้ครับป๋า อะไรนะครับ ให้ผมหันไปทางนี้หรือให้ผมหันไปทางนี้
ทางนี้
อ๋อ
โอเค 2 3อีกรูปนะอีกรูปนะ แป๊บนึงนะโอเคพร้อมนะครับ1 2 1 2 3โอเค
ขอบคุณครับอะไรนะอ๋อถอดแว่นโทรหน่อยเหมือนอ๋อ
โอเคพร้อมนะครับ1 2 3เรียบร้อยครับ
ครับเจอกันนะมี่ เจอกันรอบดึกเพื่อน อ๋อฝากชื่อแก๊ง TTT ของพวกเราด้วยนะครับผม ฮะ อะไรนะอ๋อเอาโทรรู้ไปก่อนมาโทรรู้มา เออ ไหนๆก็มาแล้วเอาเล่นเกมให้เขาดูกันอีกรอบหนึ่งได้ไหม เกมสุดท้ายแล้วนะครับผมสุดท้ายยังสุดท้ายแล้วแหละ
สุดท้ายแล้วครับ
ครับผมแต่ว่าเราจะใช้โทรุเป็นหนูทดลองนะฮะ
โอเค